หยุด แล้วส้มมันหยุดแบบไม่มีอะไรกั้นนี่ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของวันนี้นะครับ วันที่ 6 มิถุนายน 2563 นะครับ เสือเป๋งตอนนี้อยู่ที่วัดหนองเต่านะครับ อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ซึ่ง เป็นข่าวนะครับ อย่างร้อนแรงนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่องมีศิลปินท่านหนึ่งนะครับ ที่วาดภาพ นะครับ และก็มีนะครับเน็ตไอดอลชื่อดังอยู่ในภาพนั้น เป็นปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้น จนสำนักพุทธจังหวัดอุทัยนะครับ พยายามที่จะให้นะครับวัดแห่งนี้นะครับ ลบภาพไปแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ วันนี้นะครับ ผมมาที่วัดหนองเต่าจะเห็นว่าชาวบ้านมานะครับ คับคั่งมาก ผู้คนมานี่ท่วม อุโบสถเลยก็ว่าได้ เพื่อที่จะมาถ่ายรูปกับ ส้มหยุดนะครับ ปรากฏการณ์ภาพส้มหยุดของคุณแม่สิตางค์บัวทองนะครับผม คราวนี้ ปกติเนี่ยเสือเป๋งจะไปตามวัดวา อารามเก่าๆ โบราณนะครับ ที่เป็นโบราณสถาน แต่วันนี้มาที่นี่เพราะว่าอยากจะเก็บนะครับ อยากจะเก็บภาพแห่งความทรงจำนะครับ ที่ร่วมสมัยนะครับผม ในเรื่องของการวาดภาพลักษณะอย่างนี้นะครับ ตามหลักวิชาการนะครับ ซึ่งผมเองก็ ครูลักษณ์พักจำเข้ามานะครับ เรียกว่าเป็นลักษณะของภาพกากนะครับ ซึ่งศิลปินนะครับจะสอดแทรกลงไปในภาพวาดนะครับ เพื่อสะท้อนสังคม ในยุคนั้น นะครับ แต่สำหรับนักวิชาการนะครับ แล้วก็ตัวผมเองนะครับ รูปภาพของคุณแม่สิตางค์บัวทองนะครับ ไม่เพียงแต่สะท้อนยุคสมัยนะครับ ของปีนี้ 2563 แต่ว่าสะท้อนนะครับ การยอมรับของเพศที่ 3 นะครับ มากขึ้น นะครับ ในสังคมยุคนี้ สังคม ที่ไม่เพียงแต่มีสื่อโซเชียล นะครับ แต่เป็นสังคมที่ผู้คน ยอมรับ นะครับ เพศ วิถีทางเลือกอื่นๆมากขึ้น นะครับผม ทำให้มีปรากฏการณ์ส้มหยุดนะครับ ไม่ว่าจะกระหน่ำโซเชียลนะครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วมาตกตะกอนเป็นภาพวาดนะครับ ในอุโบสถแห่งนี้ ซึ่งแม่สิตางค์บัวทองก็ได้มานะครับ มาเองเมื่อวันที่ 3 มิถุนาที่ผ่านมานะครับผม วัดแห่งนี้นะครับเป็นลักษณะวัดชุมชน วัดของหมู่บ้านที่นี่นะครับ ที่ตามคำพูดของชาวบ้านนะครับ มีมาเป็นร้อยปีนะครับ เป็นวัดคู่ชุมชนนะครับผม ซึ่งมีหลวงปู่ ผมอาจจะจำชื่อพระนามท่านไม่ 100% นะครับ ก็มีหลวงปู่ทิมขาวทิมดำนะครับ ที่จะอยู่อุโบสถหลังเก่านะครับ ที่ชาวบ้านเคารพศรัทธานะครับผม ก็วันนี้เอาบรรยากาศวัดหนองเต่านะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ พี่น้องชาวโซเชียลนะครับผม นี่ครับดูผู้คนคับคั่งมากันจากทั่วทุกสารทิศเลยที่จะมาดูวาดภาพปรากฏการณ์ตรงนี้ งั้นเสือเป่งขออนุญาตเช็คเอาท์จากวัดหนองเต่ากันนะครับ สวัสดีครับ